ท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านและเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อคุณทิพย์วงศ์สุวรรณค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อาชีพเป็นเกษตรกรแล้วก็มีโรงสีข้าวเล็กๆนะคะ รับจ้างสีข้าวด้วยค่ะ จะมาส่งการบ้านการบ้านต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ เรื่องที่ว่าเลิกไข่แล้วแต่ทำไมยังไม่ได้รับอิสระภาพนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ได้รับคำแนะนำจากท่านครูรุไปนะคะ ว่าให้เราลองมาชั่งน้ำหนักดู ระหว่างการเลือกเนื้อสัตว์กับการเลือกไข่ ว่าอันไหนมันมันมันเป็นมันเป็นแบบไหนมันมากกว่ากันไหมหรือว่ามันเท่ากันหรือเปล่าอะค่ะ หนูลองมาชั่งน้ำหนักดูแล้วอะค่ะ จากที่คิดได้นะเวลานี้นะคะ คือจากประสบการณ์ก็คือถ้าเรากินกินอาหารที่เป็นลักษณะที่ทำออกมาคล้ายกับเนื้อสัตว์อะค่ะเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าจะฝืนๆที่จะไม่ค่อยอยากจะกิน แต่ถ้าเป็นอาหารที่ทำออกมาที่มีลักษณะคล้ายกับไข่อะค่ะ เรายังรู้สึกว่าเรากินได้อยู่ อันนี้นะคะคือข้อที่หนึ่ง แล้วก็ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือว่าอาชีพก็คือเราเรามีเรามีโรงสีข้าว แล้วก็รายได้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่เราขายปลายแล้วก็รำ ซึ่งลูกค้าที่มาซื้อค่ะ ก็จะเอาไปเลี้ยงสัตว์ ทีนี้มันก็มีความรู้สึกว่าเอออันนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งไหมคะ ที่ทำให้เราเหมือนยังไม่ได้รับอิสรภาพ เพราะว่าเหมือนเรามีการส่งเสริมให้ให้สัตว์ได้ถูกขังอะไรประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะจริงๆเนี่ยจริงๆอาชีพที่คุณทิพย์ทำอยู่เป็นสัมมาอาชีพนะคะ สัมมาอาชีพแล้วค่ะแล้วเราก็ ได้ได้ทำในเรื่องของข้าวเนี่ยข้าวซึ่งเป็นอาหารของทุกคนนะคะแล้วเราก็ได้อำนวยความสะดวกกับประชาชนใช่ไหมคะให้ได้ได้สีข้าวได้ง่ายๆส่วนผลผลิตที่เหลือท่านไม่ได้รับไปก็คือเป็น เป็นเท่ากับว่าเป็นเป็นค่าตอบแทนที่เราได้รับใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
ตรงส่วนที่เราให้ไปจริงๆ สิ่งที่เราเราขายไปเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งต่อคนและต่อทุกชีวิตนั่นแหละบางท่านเนี่ยเอารำหรือว่าเอาปลายข้าวนี้ไปเป็นอาหารสุขภาพได้นะคะ ท่านเอาไปเป็นอาหารสุขภาพได้ส่วนท่านจะซื้อไปทำอย่างอื่นหรือไม่อย่างนั้นอ่ะเราก็คงไม่สามารถไปควบคุมได้ทั้งหมดหรอกค่ะ ถ้าเราเก็บรายละเอียดไปไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็จะ เราก็จะทุกข์ใจเปล่าๆนะคะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตามไปเก็บรายละเอียดขนาดนั้นตอนนี้ถือว่าเราได้บำเพ็ญในอาชีพที่สัมมาแล้วนะคะสัมมาแล้วแหละแล้วทีนี้ตรงส่วนที่อิสรภาพเนี่ยเราเรามองไม่ได้เราไปชี้ชัดไม่ได้หรอกค่ะว่าเกิดจากเราทำสิ่งไหนอย่างไรเพราะคนเราน่ะเราทำความชั่วมาก็มาก มากจนนับไม่ถ้วนนับไม่ได้นะคะ และทีนี้เราจะไปชี้ว่าเอ้ยอะไรทำให้เรายังไม่ได้รับอิสรภาพ อิสรภาพเราต้องการขนาดไหนเท่านั้นเอง ถ้ามันอยู่ที่ความพอใจของเรา ถ้าณเวลานี้เราก็มี เรามีความพอใจ พอใจณปัจจุบันที่เราเป็นอยู่น่ะ มันก็คือ ก็คือ อ่า
อืม
เราได้รับอิสรภาพแล้วนะคะ
ค่ะ
พอใจณเวลานี้ที่เราอยู่นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อแบบนี้จริง
ค่ะ คำว่าอิสรภาพเนอะ
ค่ะ
อิสรภาพ คุณทิพย์ชัดอยู่ใช่ไหมคะ กับคำนี้ ชัดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ แล้วค่ะตอนนี้หนูก็มีความยินดีที่ได้ได้ทำงานอยู่ที่บ้านอันนี้ก็คืออิสรภาพแล้วใช่ไหมคะไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปไหนมาไหนแบบเรานึกอยากไปไหนแล้วต้องไปอันนี้คือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อืมซึ่งส่วนใหญ่หนูก็ยินดีที่จะอยู่บ้านอืม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ นั่นก็คืออิสระแล้วเนี่ย เราได้อิสระแล้วค่ะ ค่ะ ดร.ผุษดีจะเพิ่มเติม อิสรภาพหน่อยน่าจะดีค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยค่ะ อิสรภาพเนี่ยในความรู้สึกเสียงนะคะ ก็คือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นเส้นทางของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเสียงก็รู้สึกดีมากแล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม แต่ตอนนั้นที่ก่อนที่เสียงจะออกจากงานเนี่ยเสียงรู้สึกเลยว่างานที่ทำอยู่เนี่ย มันทำให้เสียงไม่ได้อยู่บนเส้นทางของสัมมาอาชีพ อาชีพเรายังเบียดเบียนอยู่ เพราะฉะนั้นเราทุกข์แต่เราก็ไม่กล้า นั่น นั่นคือเรา นั่นคือส่วนหนึ่งนะคะ คือเรารู้ รู้แหละว่ามัน มันมีส่วนที่ยังเบียดเบียนอยู่ เราตระหนักได้ถึงตรงนั้น นะคะ ช่วงแรกเราก็ไม่ได้รู้สึกตระหนักหรอกค่ะ พอมันปฏิบัติสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเนี่ย เออ เราตระหนักได้ เรารู้แล้วว่าตรงเนี้ย มันไม่ใช่ที่อยู่ของเรา แต่เรายังออกไม่ได้ แต่ถ้าเรายังยินดีอยู่นะตรงนั้นเนี่ย ก็แสดงว่าตรงนั้นน่ะ ก็คืออิสรภาพที่เรา เรารับได้แล้ว นะคะ แล้วที่เห็นจะมาแบ่งปันเพิ่มก็คือเรื่องของ เอ๊ะ ตกลงว่าเรายังมีสภาวะของติด ติดเรื่องไข่อยู่หรือเปล่า เพราะเราเปรียบเทียบกับสภาพว่าอาหารที่คล้ายเนื้อสัตว์กับอาหารที่คล้ายไข่เรายินดีกับไข่ ซึ่งจริงๆ มัน มันได้ทั้งสองอย่าง แต่คือด้วยความที่อาหารที่คล้ายไข่เนี่ย จริงๆเรารู้อยู่แล้วนะ ว่ามันเป็นข้าวโพด มันเป็นแป้ง มันเป็นอะไร เราอาจจะรับรู้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่เรื่องของไข่ก็ได้นะคะ
อ๋อ
เออ เพราะว่าจริงๆอาจจะก็เรามองเห็นเราไม่ได้รู้สึก
ค่ะ
คือเรา เรียกว่าอะไรนะ เราไม่เคยคิดที่
มันมันเป็นมันเป็นสัญญา
อืมใช่
มันเป็นสัญญาความจำได้หมายรู้ เออ เราจำได้ว่ามันเป็นแบบไหนแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
จะสื่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม นั่นมันมัน คือถ้ามันก็ก็โอเคอยู่เราไม่ได้รู้สึกว่า อ่าภาพข้างนอกไม่มีอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้กินแน่นอนแต่แต่รูปประพบเราก็ไม่เคยนึกถึงว่าเราเออคือเราอาจจะเคยเห็นสัญญาว่าเออเป็นภาพอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราใฝ่หาที่จะเออดิ้นรนที่จะไปกินไข่แต่สุดท้ายมันไม่ได้กินหรอกเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นแล้วเราเจริญมากกว่านั้นแล้วนะคะแต่เออพอมีภาพพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเรายังใช้เวลาที่จะลบล้างมันเนี่ยยังใช้เวลาอยู่ก็อันนั้นอาจจะติดในระดับรูปแต่ถ้ามันเป็นระดับอรูปเนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าถ้าจนถึงวันนี้เนี่ยถึงมารู้สึกว่าอารูปเนี่ย มันต้องรอฟ้าแลบ
อืม
คือรอฟ้าแลบคือเมื่อมันเกิดเหตุการณ์จริงเนี่ยแล้วไปล้างตรงนั้น เพราะในที่เราจะควานหาว่ามันเกิดจากมันมีอะไรติ่งไหนที่ติดอยู่เนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะและส่วนใหญ่เราก็จะไปวนกับเรื่องที่เราทำได้ละมันจะเสียเวลา นะคะหรือว่าเราตั้งการ์ดในการหาเนี่ยพอเราตั้งการ์ดในการจะหาเนี่ยกลไกการป้องกันตัวของเราเนี่ยมันก็ทำให้เราหาไม่เจออยู่ดี
โอเคค่ะ
ถึงมองประมาณนี้นะณปัจจุบันนะแต่เมื่อก่อนถึงพยายามหาอยู่ <laughs> แล้วก็เครียดอยู่ค่ะ
ค่ะ อรูปมันมัน มันเป็นมันเป็นไอ้ สิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่มันนอนอยู่แบบทีนี้ มันเล็กมากอ่ะมันเล็กมากพอมีเหตุการณ์เหตุปัจจัยที่ลงตัวจริงๆอ่ะมันถึงจะกระเพื่อมขึ้นมาให้เราเห็น นะคะพอมันกระเพื่อมขึ้นมาให้เราเห็นนั่นแหละที่เราจะบอกว่าเราขอบคุณเหตุการณ์ได้ เพราะว่าถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ถูกอ่ะกระเพื่อม ไม่ถูกสถานการณ์องค์ประกอบกุศลเราถึงรอบนี่แหละที่เราจะได้เห็นเขาว่ามันยังมีอยู่แล้วเราก็ฉวยโอกาสเอาโอกาสนั้นอ่ะเอาโอกาสนั้นในการที่จะล้างเขานะคะนี่นี่คือพูดถึงตัวแบบละเอียดมากๆที่ว่ามันจะมันจะไม่ได้มาได้บ่อยๆแบบที่ ดอกเตอร์ผุษดีพูดฟ้าแลบโอกาสฟ้าแลบกว่าจะเจอองค์ประกอบเหตุปัจจัยยังไงมันถึงจะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่แต่ที่พี่น้องเรามา คุณทิพย์ได้มาส่งได้มาส่งการบ้านในครั้งนี้หรือว่าเอาเรื่องราวมามาหารือแล้วก็มาพูดคุยกันในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ เป็นการเป็นการเก็บรายละเอียดว่ามันมีอะไรที่เออแล้วก็เป็นข้อสงสัยเราที่พี่น้องที่ได้รับฟังด้วยก็น่าจะได้ประโยชน์กับการบ้านในครั้งนี้ของคุณทิพย์นะคะค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะมีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมไหมคะ
พี่ป้อมยกมือส่งการบ้านหรือจะเพิ่มเติมคะ
<laughs>
อ้าว
เอาเป็นพี่บ่าวเป็นพี่บ่าว <laughs> น้องบ่าวเชิญน้องบ่าวค่ะ
ครับกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพเป็นสูงครับเรียนธรรมพี่น้องทุกท่านครับผมชอบใจมากเลยคำว่าอิสรภาพชีวิตผมในแสวงหาอิสรภาพผมรู้สึกอาการที่มันไม่ได้สมใจดังที่กิเลสมานี่มันทุกข์จริงเลยนะอยากช่วยเขาก็ไม่ช่วยยังรู้สึกน้อยใจเลยนะที่ไม่ได้ช่วยมันไม่ได้สมใจนะมันรู้สึกไม่อิสระในภายใน ทีนี้เราก็รู้ว่าอิสระตัวจริงอิสระภาวะตัวจริงคืออิสระจากกิเลสชอบชังเหลี่ยมในมุมไหนก็ตามอยากจะไปข้างนอกและไม่ได้ไป อยากจะไปหาหมู่และไม่ได้ไป แค่อยากมันก็ทุกข์แล้วนะถ้าคนจับอาการตอนนั้นได้แต่ส่วนใหญ่มันจะไปเจอจังหวะที่มีอะไรขัด กุศลอกุศลก็มาขัดแล้วมันไม่ได้จังหวะนี้เราจะไปเห็นรู้สึกว่ามันเดือดเนื้อเดือดเนื้อร้อนใจนะ อิสรภาพนี่เราต้องสั่งสมสั่งสมปัญญาที่จะรู้ว่าอาการอยากได้สมดังใจกิเลสหมายนั่นแหละคือความไม่เป็นอิสระ การสั่งสมอิสระที่แท้จริงคืออิสระจากความชอบชังความยึดความอยากให้สมใจกิเลสหมายที่ต่างชีวิตหลงสะสมมาในน้ำหนักของแต่ละอย่างแต่ละอย่างไป อันนี้คือสภาพของอิสรภาพที่ผมพบมาตั้งแต่อบายมุข ผมไม่ติดเหล้าไม่ติดบุหรี่แต่ผมชังคนกินเหล้ากินสูบบุหรี่ในบ้านนี่แหละ มันไม่อิสระเอาเสียเลยเพราะไม่ได้มาเจอสัตบุรุษอันนี้ยกตัวอย่างก็เลยสึกเติมเต็มคำความหมายนะในความเข้าใจของตัวเองคำว่าอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ คืออิสรภาพเหนือจากกิเลสมาเป็นลำดับลำดับนะครับอีกเหลี่ยมมุมหนึ่งที่จะเติมเต็มแลกเปลี่ยนพี่น้องเพื่อได้เรียนรู้คำว่าจะอ่านอย่างไรว่าตัวนี้อยู่ในขั้นกามภพ กามภพก็เรียกว่ากามตัณหามีคำปตัณหามากเลยเราเลยออกมาเป็นกามภพรูปตัณหาเลยออกมาเป็นรูปอยู่ภายในกระทบรูปภายนอกอะไรก็ตามและเป็นอรูปตัณหาอยู่ข้างในเหมือนจะมีจะไม่มีนั่นเขาเรียกว่าอารูปภพซึ่งมันมีภพอยู่ภายในทีนี้มันจะมีชั้นอีกไปอีกก็เรียกว่าอนุสัยกิเลส อนุสัยกิเลสมันเจอปุ๊บมันมีปัญญาเพราะว่าสังสมมาเห็นโทษเห็นภัยความสุขลวงของกิเลสมาเป็นลำดับหยาบใหญ่มาเป็นละเอียดทีนี้จะมีชั้นอีกชั้นหนึ่งในความเห็นผมนะเรียกว่าชั้นสัญญา สัญญาจำได้หมายรู้แต่ถ้าไม่รู้อวิชชาชอบชังทันที อวิชชาไม่รู้อย่างเช่นบอกว่าวัคซีนเป็นโทษกลัววัคซีนทันทีเลยไม่รู้กรรมวิบากแต่ถ้าชีวิตต้องมีกรรมวิบากฉีดวัคซีนถ้าจะเป็นโทษก็เป็นโทษ สร้างผลเป็นเวทนาไม่สบายแต่ฉีดวัคซีนในขณะเดียวกันยายคนหนึ่งไปฉีดวัคซีนเดินไม่ได้ครับเดินได้ นั่นเพราะ กุศลอกุศล แต่ถ้าชีวิตไม่รู้จะชอบชังทันทีบอกว่ามะม่วงมะม่วงอร่อยรสเปรี้ยวถ้าตรงพบชอบใจแสวงหาทันที แต่คนที่บอกว่าผมยกตัวอย่างครั้งหนึ่งผมเคยกินไอ้นั่นนะไอ้ไอ้ตัวสีส้มๆก็เรียกเต้าหู้ยี้อ่ะ ผมไม่เคยกินเลยนะ แต่ข้อมูลเขาบอกกินแล้วมี บี สิบสอง นะ ช่วยบำรุงร่างกายนะ แรกๆก็ไม่หามากิน เพิ่มเติม บี สิบสอง มีประโยชน์ ทีนี้ไปเจอ บี สิบสอง ไอ้ไอ้เต้าหู้ยี้ไปเอามากิน เฮ้ย เค็มๆหวานๆ แต่มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าถั่วดี ถั่วดี ถั่วดี ก็กินถั่วมานั่นแหละ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ถั่วนี้แหละมันสั่งสม สั่งสมเป็นอนุสัยกิเลส แต่พอได้มากมากขึ้นมันโตขึ้นนะ โตขึ้น โตขึ้น การถอนก็ถอนมาจากตัวนี้ไปสู่อนุสัย และจำได้หมายรู้ว่าตัวที่แท้มันคือตัวสัญญา กามสัญญา ถ้าได้สมใจสุขใจ แต่สัญญานี่สั่งสมมาเป็นอนุสัย ดังนั้นคือเล่าเปรียบเทียบว่าถ้าจะรู้ว่าตัวนั้นเป็นตัวไหนเทียบกับตัวที่เราผ่านมาแล้วชัดๆ เราจะรู้ว่าโอ้จริงๆเรามีหรือไม่มี เฮ้ยตัวนี้เราเคย อ๋อ เราเคยชอบ เราเคยชัง และมาเทียบกับปัจจุบันว่าเราเหลืออะไรอยู่เท่าไหร่ อันนี้แลกเปลี่ยนเพิ่มเติมในเหลี่ยมมุมกันว่าจะตรวจรอบของเราว่ารอบตัวนี้ของเราตัวไหน แต่ถ้าไม่รู้ก็ปล่อยไปก่อน <laughs> แล้วเพิ่มศีลต่อไปเราจะมีปัญญารู้เพิ่มขึ้นครับ ก็ขอเพิ่มเติมสองประเด็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ่าวอ่าเชิญ ขอบคุณน้องคุณทิพย์นะคะสำหรับประเด็นที่ได้มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ค่ะ ค่ะ มีพี่นินะคะพี่นิ